เปิดหุ่นล่าสุดสุนารีราชสีมาทำหลายคนตะลึง เปิดหุ่นล่าสุดสุนารีราชสีมาสำหรับสุนารีราชสีมา เราจะเห็นผลงานของเธออยู่เรื่อยๆผ่านจอแก้ว และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้จากทางอินสตาแกรมส่วนตัว เธอทำให้แฟนคลับฮือฮาอย่างมาก เมื่อโพสต์ภาพและคลิป ยืนโพสท่าสวยๆทำทุกคนโฟกัส ตรงกันคือรูปร่างที่ผอมลงแล้ว และต่างบอกกันว่าสวยขึ้นมากๆ เช่น ผอมลงเยอะเลยค่ะ หุ่นดีเลย หุ่นเป๊ะมากเลยค่ะสุเลิศจ้า หุ่นดีมากเลยค่ะแม่ จะหุ่นดีขนาดไหนไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ